สวัสดีครับทุกคนครับกลับมาพบกันเช่นเคยครับกับในช่วงของหลอนตามสั่งอยู่กับผมครับ1 nuenglc สำหรับเรื่องราวความสยองขวัญในวันนี้ครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับของรักของหวงของใครบางคนซึ่งทุกคนเนี่ยน่าจะรู้ดีใช่ไหมครับเวลาผู้เสียชีวิตไปเนี่ยเขาจะมีของบางอย่างที่เขารักมากของบางอย่างที่เขาเนี่ยหวงแหนมากแล้วเหมือนกับว่าถ้าเกิดใครได้ของเขาไปหรือว่าใครเอาของเขาไปมันจะพบเจอเรื่องราวแปลกๆเรื่องราวหลอนๆอย่างถ้าใครเคยได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับพวกเสื้อผ้ามือสองของมือสองที่แบบว่าเจ้าของเนี่ยเขามาตามทวงคืนนะครับอารมณ์ก็จะประมาณนี้เลยแต่เรื่องราวในวันนี้ครับเป็นประสบการณ์สยองขวัญของแฟนคลับท่านหนึ่งครับที่ได้ส่งเรื่องราวเข้ามาบอกว่าผมมีประสบการณ์เกี่ยวกับพวกของรักของหวงซึ่งของชิ้นนี้เป็นของชิ้นใหญ่ด้วยครับนั่นก็คือรถยนต์นั่นเองครับ เจ้าของเนี่ยไม่ใช่อื่นใครเป็นพ่อของเขาที่เสียชีวิตไปแล้วด้วยครับซึ่งรถคันนี้นั้นพ่อของเขาเนี่ยรักมากแล้วปรากฏว่าหลังจากที่พ่อเขาเสียชีวิตไป มันมีเรื่องราวแปลกๆเกิดขึ้นอีกมากมายเลยเกี่ยวกับรถคันนี้ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟังกันก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมแชร์เรื่องราวเรื่องนี้ไปเพื่อนของคุณรับฟังเป็นเพื่อนถ้าคุณนั้นไม่กล้าฟังคนเดียวนะครับ สำหรับเรื่องราวเรื่องนี้ครับจะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังให้ดีๆ เรื่องราวเรื่องนี้เนี่ยเป็นเหตุการณ์เป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆกับผู้ฟังทางบ้านท่านหนึ่งครับ ผมต้องพาทุกคนย้อนกลับไปในเมื่อวันที่8มกราคมปีพ.ศ. 2548ครับตรงถนนเลียบคลองประปา ในวันนั้นเนี่ยมีอุบัติเหตุทางรถยนต์เกิดขึ้นครับซึ่งผู้ประสบอุบัติเหตุนั้นก็คือพ่อของเจ้าของเรื่องราวเรื่องนี้นี่แหละครับจุดเกิดเหตุเนี่ยเกิดที่เลียบคลองประปาในสมัยนั้นเนี่ยออกข่าวหนังสือพิมพ์โด่งดังเลยครับเขาพาดหัวข่าวประมาณว่านายพันซิ่งเก๋งตอนนั้นเนี่ยเขาจำเนื้อหารายละเอียดข่าวได้ไม่ชัดเจนหรอกครับประมาณว่าแบบพ่อของเขานั้นขับรถเก๋งไปประสบอุบัติเหตุอะไรสักอย่างหนึ่งจนตัวของพ่อเขานั้นเสียชีวิตไป เขาเนี่ยเล่าให้ฟังครับว่ารถคันที่พ่อขับไปชนเป็นอุบัติเหตุนี้เนี่ยเป็นรถคันที่พ่อเขานั้นรักและก็หวงแหนมากๆเลยครับซึ่งรถยนต์คันนี้ครับตัวของพ่อเขาเนี่ยซื้อมาเป็นรถมือสองครับด้วยความที่ว่าครอบครัวเนี่ยก็ไม่ได้มีเงินมีทองอะไรมากมายหรอกครับซื้อรถคันนี้มาในราคา 85,000 บาทตอนที่ซื้อมาก็ซื้อมาจากเพื่อนสนิทของพ่อเขานั่นแหละครับเป็นรถมิตซูบิชิครับสีแดงรุ่นแชมป์ พ่อเนี่ยรักรถคันนี้มากเพราะว่าพ่อเนี่ยอยากได้รถยนต์เนี่ยมานานแล้วครับทั้งชีวิตแกเนี่ยขับมาแต่มอเตอร์ไซค์มาตลอดทั้งพี่สาวของเขาตัวของเขาแล้วก็น้องสาวเนี่ยได้แต่ซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์พ่อมาตลอดเลย จนพ่อได้รถคันนี้นี่แหละครับพ่อเนี่ยรักรถคันนี้มากชนิดที่เรียกได้ว่าแกเนี่ยห่วงมากๆเลยนะครับคือลูกๆคนไหนที่จะมาขึ้นรถแกเนี่ยแกจะบอกว่าอย่าทำสกปรกนะอย่ากินของในรถหกในรถนะก่อนขึ้นรถเนี่ยเช็คเท้าให้ดีสะอาดไหมมันจะเปื้อนโคลนอะไรหรือเปล่าเหมือนกับว่าแกเนี่ยจะรักรถคันนี้จนลูกๆทุกคนเนี่ยดูออกเลยครับว่านี่น่าจะเป็นสิ่งที่แกนั้นรักที่สุดในชีวิตแล้ว แกเนี่ยก็จะชอบบ่นครับบ่นลูกๆทุกคนเนี่ยเวลามาขึ้นรถแกจนวันสุดท้ายที่แกเสียชีวิตไป แกยังเสียชีวิตไปในรถคันนี้คันที่แกรักที่สุดนี้เลย ซึ่งในใบชันสูตรระบุเอาไว้ว่าพ่อของเขานั้นเสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุครับน่าจะมาจากการกระแทกอย่างรุนแรงจนคอพ่อเขานั้นหักแล้วก็เสียชีวิตทันที จริงๆแล้วทุกอย่างเนี่ยมันควรจะจบไปหลังจากที่พ่อเนี่ยเสียชีวิตรถเนี่ยก็พังนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆแต่เหมือนกับว่ามันจะไม่จบเพียงแค่นี้ครับทุกคนในบ้านเนี่ยกลับมาคุยกันว่าจะยังไงต่อดีกับซากรถคันที่เกิดอุบัติเหตุเพราะว่ารถคันนี้ที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยถูกยกไปไว้ที่พักของกลางครับที่สภ.ปากเกร็ดเพราะว่ามันเป็นคดีความกับคู่กรณีนู่นนี่นั่นอะไรไปซึ่งในขั้นตอนการดำเนินคดีขั้นตอนในหลังจากนี้เนี่ยจะต้องยกซากรถของพ่อเขานั้นไปเหมือนกับเป็นการไปตรวจสภาพรถอะไรเนี่ยเหมือนกับเป็นการทำคดีสำนวนคดีของตำรวจเขาซึ่งมันใช้ระยะเวลานานมากมากมากด้วยนะครับมันเป็นหนึ่งในขั้นตอนของการประกอบรูปคดีของตำรวจเขานั่นแหละครับพอตรวจสภาพตรวจอะไรเสร็จทุกอย่างเนี่ยเหมือนคดีจะจบแล้วอะไรประมาณนั้นทางตำรวจเนี่ยก็ติดต่อมาครับว่าให้ครอบครัวของเขาเนี่ยสามารถเข้ามารับของกลางก็คือซากรถของพ่อเขานั่นแหละครับมารับได้เลยที่อู่แห่งหนึ่งตอนนั้นตัวของเขากับแม่เนี่ยก็พากันไปรับซากรถคันนี้ที่อู่ตามที่ตำรวจเนี่ยแจ้งมาพอมาถึงที่อู่ครับเจ้าของอู่แกก็เดินมาพาไปดูครับว่ารถคันนี้ใช่รถของหนูไหมคันที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยใช่ไหมนู่นนี่นั่นอะไรไปเหมือนกับว่าทางเจ้าของอู่นั้นเขาจะคิดค่าเสียหายครับนั่นก็คือค่าจอดรถครับซึ่งค่าจอดรถที่นี่เนี่ยแกคิดวันละ200ครับแล้วคิดดูว่ากว่าคดีจะจบเรื่องเลยจะจบเนี่ยกินระยะเวลาไปประมาณ3เดือนกว่าๆสรุปแล้วเขาจะต้องเสียค่าจอดประมาณ10,000กว่าบาทได้ครับ ด้วยความที่ว่าตัวเขานั้นกับครอบครัว ก็ไม่ได้มีเงินมีทองอะไรหรอกครับก็คุยกับเจ้าของอู่ครับต่อรองกันว่าจะเอายังไงต่อดี เขาก็กดเครื่องคิดเลขกดขึ้นนู่นนี่นู่นนั่นอะไรไปมา เจ้าของอู่เนี่ยบอกว่างั้นเอาอย่างนี้จ่ายผมมาแค่ 1,400 แลกกับซากรถคันนี้ละกัน ก็ประมาณว่าเหมือนกับขายซากรถของพ่อเนี่ยให้จับเจ้าของอู่เพื่อเป็นเหมือนกับเป็นส่วนต่างในการเสียค่าจอดนี่แหละก็คือขายให้เจ้าของอู่ไปเลยแล้วคุณจ่ายเพิ่มอีก 1,400 เป็นส่วนต่างมา เขาเองเนี่ยก็เลยตัดสินใจว่ามันไม่ค่อยจะแฟร์เท่าไหร่เลยโทรหาเพื่อนพ่ออีกคนนึงเขาเนี่ยก็เล่าให้ฟังครับถึงเรื่องราวที่เจ้าของอู่เนี่ยบอกว่าให้จ่ายค่าส่วนต่างแล้วก็จะยึดซากรถเอาไว้นู่นนี่นั่นอะไรไป พอคุยจบครับเพื่อนพ่อบอกว่างั้นรออาตรงนั้นแหละเดี๋ยวอาไปอาแกก็มาครับมาพร้อมกับช่างคนหนึ่งพอช่างได้มาดูสภาพรถได้มาดูประเมินนู่นนี่นั่นแล้วช่างบอกว่าให้เขานั้นเอารถคันนี้เนี่ยไปขายที่อู่อื่นดีกว่ามันน่าจะได้มากกว่านี้นะเหมือนกับว่าอู่นี้ที่เขาจอดเนี่ยมันจะตีราคาต่ำเกินไปอีกอย่างหนึ่งเนี่ยส่วนต่าง 1,400 เนี่ยไม่น่าจะจ่ายหรอกคือถ้ายกซากไปให้อู่แล้วไม่ต้องจ่าย 1,400 เนี่ยก็พอได้อยู่ช่างก็บอกว่าเอาอย่างนี้ไปขายที่อู่อื่นดีกว่าไปไปไปตัวเขาเองกับแม่เนี่ยด้วยความที่ไม่ค่อยมีเงินหรอกครับคือถ้าจะเอาซากรถคันนี้ออกไปก็ต้องจ่ายเงินหลักหมื่นให้กับเจ้าของอู่นี้เขาเองก็เลยไปต่อรองกับเจ้าของอู่กันครับว่าจะขอให้ลดราคาลงได้ไหมปรากฏว่าเจ้าของอู่เนี่ยใจดีครับลดให้เหลือประมาณ 8,000 กว่าบาทช่างที่มาด้วยกันกับเพื่อนพ่อเนี่ยก็บอกว่าเดี๋ยวเขาเนี่ยออกให้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาให้วันหลังสรุปว่าช่างที่มากับเพื่อนพ่อเนี่ยเป็นคนจ่ายเงินให้ครับแล้วก็ลากรถคันนี้เนี่ยไปไว้ที่อู่ของเขาตอนนั้นเนี่ยก็มีแม่มีอาที่เป็นเพื่อนพ่อมีช่างแล้วก็มีตัวของเขาเนี่ยก็นั่งคุยกันอยู่ที่อู่ครับว่าจะเอายังไงต่อดีช่างเนี่ยบอกว่าคันนี้เนี่ยน้าเคยซ่อมให้พ่อหนูนะพ่อหนูเนี่ยรักรถคันนี้มากๆเลยนะรู้ไหมขนาดว่าซ่อมนานขนาดไหนเนี่ยแกก็ไม่ยอมทิ้งรถคันนี้แกบอกจะนั่งรอจนกว่าจะซ่อมเสร็จนั่นแหละรถคันนี้เนี่ยแกรักสุดๆเลย ตอนนั้นเนี่ยเขากับแม่ก็คุยกันครับว่าจะยังไงต่อดีกับซากรถของพ่อ แม่เนี่ยก็เสนอช่างครับว่าถ้าเกิดว่าพี่จะสามารถทำได้ไหมคือ ซ่อมรถคันนี้เนี่ยให้กลับมาเป็นเหมือนเดิม ช่างเนี่ยก็อ้ำอึ้งอยู่นิดนึงครับก็เดินวนไปวนมาก็ดูนู่นดูนี่ เขาก็บอกว่าประมาณว่ามันก็พอจะซ่อมได้อยู่นะพี่แต่มันต้องใช้เวลาหน่อย แม่งั้นบอกเอาอย่างนี้ถ้าซ่อมได้เนี่ยช่วยซ่อมให้ทีส่วนเงิน 8,000 ที่ช่างจ่ายไปเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอามาคืนให้ พอตัวของเขากับแม่นะครับกลับมาถึงบ้านก็มาคุยกันครับว่าแม่เนี่ยจะเอาเงินที่ไหนไปซ่อมรถอีกอย่างค่าใช้จ่ายซ่อมรถคันหนึ่งเนี่ยมันน่าจะสูงแม่จะไปเอาเงินที่ไหนมาซ่อม แม่ก็บอกว่าเดี๋ยวแม่ไปยืมเงินจากลุงมาก่อน 8,000 เพื่อคืนช่างแต่ส่วนค่าซ่อมรถเนี่ยแม่จะใช้เงินจากฌาปนกิจพ่อก็ตกลงราคากับช่างครับปรากฏว่าช่างก็ตีราคามาให้คือถ้าจะสามารถซ่อมให้แบบสามารถขับได้เหมือนปกตินั้นจะใช้เงินประมาณ 50,000 บาทครับแต่ว่าซ่อมนานเหมือนกันซ่อมเป็นระยะเวลาเป็นปีเลยครับกว่าจะได้ขับจริงๆจนถึงวันที่ซ่อมเสร็จครับรถคันนี้กลับมามีสภาพใหม่มีสภาพสมบูรณ์ตามเดิมวันนั้นเนี่ยทุกคนในบ้านดีใจกันมากเลยครับวันที่ช่างโทรมาบอกว่ารถเสร็จแล้วทุกคนในบ้านเนี่ยต่างพากันดีใจที่จะได้เห็นรถของพ่อนั้นกลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งเขาเองนั้นเป็นคนอาสาที่จะขับรถของพ่อเนี่ยจากอู่กลับมาที่บ้านครับแต่เหมือนกับว่าบ้านของเขาเนี่ยสถานที่การจอดมันจะไม่ค่อยเอื้ออำนวยเท่าไหร่ครับก็เลยคุยกับแม่ครับว่าจะเอาไปจอดที่ไหนดีคุยกับแฟนเนี่ยแฟนก็บอกว่ามาจอดตรงหน้าบ้านเธอได้เพราะว่าตรงหน้าบ้านฝั่งตรงข้ามเธอเนี่ยเป็นกำแพงเป็นที่โล่งๆคนแถวนี้เขาจอดรถกันเยอะแยะ ก็เลยตกลงว่างั้นเดี๋ยวเอารถของพ่อเนี่ยไปจอดไว้ที่หน้าบ้านแฟนก่อนดีกว่าเพราะว่าถ้ากลับมาที่บ้านเนี่ยก็ไม่มีที่จอดครับอีกอย่างหนึ่งคือบ้านของเขาเนี่ยเป็นแฟลตทหารที่จอดรถกับตัวแฟลตเนี่ยมันอยู่ไกลกันถ้าจะจอดทิ้งไว้เนี่ยมันก็เป็นห่วงรถของพ่อเพราะว่าเพิ่งจะทำเสร็จมาใหม่ๆวันนั้นเนี่ยก็ขับจากอู่ไปจอดไปบ้านแฟนครับบ้านแฟนอยู่ที่สมุทรปราการก็จอดในตำแหน่งที่แฟนบอกนั่นแหละครับแล้วเขาเองนั้นก็นั่งรถกลับบ้านไป นานๆทีเหมือนกันครับกว่าจะได้กลับมาหาแฟนเดือนละครั้งสองครั้งเนี่ยกลับมาทีนึงก็มาสตาร์ทเครื่องรถเนี่ยยังสตาร์ทติดอยู่เหมือนเดิมมีอยู่วันหนึ่งที่ตัวเขานั้นกำลังมาสตาร์ทรถของพ่อคันนี้เนี่ยแหละครับในระหว่างที่กำลังสตาร์ทก็มีรุ่นพี่คนหนึ่งครับเดินเข้ามาคุยเขาบอกว่า น้อง น้องช่วยย้ายคันนี้เนี่ยไปจอดที่อื่นได้ไหมครับ จอดตรงนี้ไม่มีใครกล้าเดินผ่านเลยเพราะเขารู้กันว่ารถคันนี้เป็นรถของพ่อของน้อง พี่เขาเนี่ยก็เล่าให้ฟังต่อครับ ว่ากลางค่ำกลางคืนมันมีคนเห็นว่า มีคนเนี่ยนั่งอยู่ในรถครับหลายๆคนเนี่ยเดินเข้ามาดู ก็เห็นว่ามีผู้ชายคนหนึ่งลักษณะเหมือนเป็นคนมีอายุหน่อยสวมชุดสีขาวนั่งยิ้มอยู่ในรถ ทำให้คนแถวนี้เนี่ยไม่มีใครกล้าผ่านมาตรงนี้เลยในตอนกลางคืน แต่ในตอนนั้นตัวของเขาเนี่ยเฉยๆครับเพราะรู้อยู่แล้วแหละครับว่าวิญญาณที่ทุกคนเห็นกันนั้นมันคือพ่อของเขาเอง เขาก็ไปเล่าเรื่องราวนี้ให้กับแม่ฟังครับ แม่ก็บอกว่ามีคนหลายคนเหมือนกันมาบอกแม่แต่แม่ก็ไม่รู้ทำอย่างไร ให้คนที่ขับเป็นเนี่ยไปขับเขาก็ไม่ยอมขับกลับมาให้ก็เลยจำเป็นที่จะต้องจอดอยู่ตรงบ้านแฟนไว้อย่างนั้นแต่จอดที่บ้านแฟนเนี่ยก็ไม่ได้ไปจอดที่จอดรถเขาหรอกนะครับบ้านของแฟนเนี่ยเป็นร้านชำกำแพงฝั่งตรงข้ามบ้านเนี่ยมันเป็นที่ว่างๆเหมือนที่ผมบอกไปเขาก็รถเนี่ยของพ่อเขานะครับไปจอดไว้ตรงข้างกำแพงนั้นด้วยความที่ว่าบ้านแฟนเนี่ยเป็นร้านขายของชำคนก็จะเดินเข้าเดินออกกันอยู่เป็นประจำมีอยู่วันหนึ่งครับที่ยายคนหนึ่งบ้านแกเนี่ยอยู่ตรงสามแยกซึ่งในตำแหน่งที่รถจอดเนี่ยรถหันหน้าไปทางหน้าบ้านแกพอดี แกเนี่ยก็เดินมาคุยกับตัวของเขาครับด้วยน้ำเสียงที่ไม่ค่อยจะพอใจเท่าไหร่ แกพูดประมาณว่า นี่ไม่เคยมีรถกันหรอดึกดึกดื่นดื่นเนี่ยเดินเข้าเดินออกรถกันอยู่นั่นแหละเดี๋ยวก็เปิดไฟปิดไฟรู้ไหมว่าไฟมันเข้ามาบ้านฉันแสงไฟเนี่ยมันแยงตามากๆ ตัวเขาเองเนี่ยถึงกับตกใจเลยครับแล้วก็บอกยายครับว่ายายใจเย็นๆก่อนมันไม่มีใครเล่นรถคันนี้หรอกครับกุญแจมันอยู่ที่ผมรถคันนี้เนี่ยล็อกตลอด แกเนี่ยบอกว่าแกเห็นทุกคืนไฟหน้ารถเนี่ยเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวปิดอยู่นั่นแหละยายรำคาญมากเลยหนูอย่าเล่นได้ไหมยายไม่ชอบ เขาเองเนี่ยก็พยายามรวบรวมสติครับก็พยายามบอกกับยายครับว่ายายมันไม่มีใครเล่นจริงๆครับรถคันนี้เนี่ยผมล็อกเอาไว้ หลังจากนั้นครับหลังจากที่ยายแกกลับไปเนี่ยแม่ของแฟนเนี่ยก็เรียกตัวเขานั้นไปคุยด้วยครับคุยประมาณว่ารถคันนี้เนี่ยพ่อของหนูเสียในรถคันนี้ใช่ไหม เขาเองเนี่ยก็บอกว่าใช่ครับ แม่แฟนก็พูดประมาณว่าพ่อหนูเนี่ยใส่ชุดสีขาวหรือเปล่า เขาเองเนี่ยก็บอกว่าชุดสีขาวนั้นเป็นชุดที่พ่อใส่ตอนไปรับศพครับ แม่แฟนเนี่ยบอกว่าหนูรู้ไหม ประมาณตีหนึ่งตีสองแม่เนี่ยลุกมาเข้าห้องน้ำตอนที่แม่เดินออกมาเนี่ยแม่ก็พยายามมองมาที่หน้าร้านเพราะว่ากลัวว่าจะมีขโมย แต่หนูรู้ไหม แม่เห็นคนใส่ชุดขาวเดินวนไปวนมาอยู่แถวรถนั้นแม่เนี่ยก็คิดว่าเป็นขโมยพอแม่เดินออกมาดูที่หน้าร้านก็ไม่เห็นมีใครสักคนเดินอยู่ แม่ก็ไม่รู้จะทำอย่างไรก็เลยมาเล่าให้หนูฟังนี่แหละ ตอนนั้นตัวของเขาก็รู้สึกแปลกๆแล้วครับว่าทำไมทุกคนในละแวกนี้เนี่ยถึงพูดจาแปลกๆพูดเหมือนกับว่ารถคันนี้ที่เขาเอามาจอดเนี่ยเหมือนกับมันจะสร้างปัญหาอะไรใหญ่โตให้กับคนละแวกนี้เลยจนตัวของเขาเนี่ยทะเลาะกับแฟนเลยครับเรื่องรถที่ว่าเอามาจอดนี้สุดท้ายตัวของเขาเนี่ยตัดสินใจครับว่าถ้าจอดที่นี่มันมีปัญหามากนักเนี่ยเดี๋ยวเอารถกลับก็ได้คืนนั้นเนี่ยเขาตัดสินใจครับว่าจะเอารถกลับทันทีแล้วก็เอาหมาที่ตัวเองเลี้ยงมาด้วยเนี่ยขึ้นรถมาด้วยเลย ค่ำคืนนั้นเนี่ยขับรถกลับมาคนเดียวรถเนี่ยมันก็เป็นเกียร์ธรรมดาตอนนั้นเขาอายุเพียงแค่ 19-20 เนี่ยการขับรถเกียร์ธรรมดามันเป็นอะไรที่ยากมากเลยครับขับไปเนี่ยก็ร้องไห้ไปจนขับมาถึงถนนศรีนครินทร์ครับในระหว่างที่กำลังติดไฟแดงหมาที่นั่งมาอยู่เบาะข้างๆเนี่ย มันก็หันหลังแล้วก็หมอบลงหางของมันเนี่ยสั่นกระดิกกระดิกไปมาตอนนั้นเนี่ยตัวของเขาถึงกับกลัวมากเลยครับกลัวถึงชนิดที่เรียกได้ว่าต้องหันกระจกมองหลังนะครับเงยขึ้นไปเพื่อไม่ให้ตัวเองนั้นเผลอไปมองกลัวว่าถ้าเกิดหันไปมอง จะเห็นพ่อของตัวเองนั้นนั่งอยู่เบาะหลังจริงๆจนตัวของเขานั้นขนลุกไปทั้งตัวกลัวจนพูดออกมาเลยครับว่าพ่อหนูกลัว พ่อต้องช่วยหนูสิพ่ออย่าทำแบบนี้ พอขับมาถึงแถวบางกะปิครับเขาเองนั้นรู้สึกแปลกๆมันมีกลิ่นเน่าเหมือนกับเหม็นเน่าขยะเหมือนอะไรเนี่ยโชยเข้ามาในรถทั้งที่รถนั้นไม่ได้เปิดกระจกแล้วก็ไม่ได้ปรับโหมดให้อากาศข้างนอกนั้นเข้ามาด้วย เขาเองเนี่ยกลัวมากๆครับในระหว่างที่ขับไปก็พยายามมองแต่ข้างหน้าตลอดเวลาอยากจะให้ถึงบ้านไวๆ พอถึงที่บ้านครับก็โทรให้แม่นั้นลงมารับหน่อยเพราะว่าไม่กล้าขึ้นไปคนเดียวแม่เนี่ยก็ลงมารับแล้วก็พาตัวเขานั้นขึ้นไปนอนตามปกติ ในคืนวันนั้นเนี่ยได้เล่าทุกอย่างให้แม่ฟังครับแต่แม่บอกว่าจะกลัวอะไร พ่อมาคุ้มครองเขาเองเนี่ยก็เชื่อคำพูดที่แม่บอกครับก็เลยหายกลัวขึ้นมาหน่อยเช้าวันรุ่งขึ้นครับว่าจะกลับไปง้อแฟนหน่อยก็คิดอยู่นานครับว่าจะนั่งรถเมล์ไปดีไหมเพราะว่าเดี๋ยวจะเอาหมาไปด้วยหรือว่าจะนั่งแท็กซี่ต่อดีถ้านั่งแท็กซี่จากสะพานใหม่ไปแพร่กษาเนี่ยมันก็หลายบาทอยู่เหมือนกันก็เลยตัดสินใจว่างั้นเอาอย่างนี้รถของพ่อที่มาจอดที่นี่เนี่ยจอดไปเปล่าๆมันก็เสียเปล่าเอารถพ่อเนี่ยไปใช้เลยดีกว่าปรากฏว่าในวันนั้นช่วงบ่ายๆเขาเองก็ขับรถของพ่อเนี่ยแหละครับกลับไปหาแฟนที่สมุทรปราการ ในระหว่างที่ขับไป ก็ได้กลิ่นเหม็นมาอีกแล้วครับ หมาที่มันนั่งอยู่ข้างๆมันก็ทำเหมือนเดิมเลยคือจู่ๆมันก็หันหลังแล้วก็หมอบลง แล้วก็นั่งกระดิกหางอยู่อย่างนั้น ทำเอาตัวของเขานั้นกลัวเลยครับกลัวชนิดที่เรียกได้ว่ากลางวันแสกๆเนี่ยยังรู้สึกขนลุกขึ้นมาได้ทันทีในระหว่างที่ขับไป รถเนี่ยมันก็มีเสียงดังแปลกๆครับดังกุกกุกกักกัก ทำตัวของเขาเนี่ยถึงกับกลัวเลยครับกลัวว่ารถเนี่ยมันจะเสียกลางทางแอร์เนี่ยมันก็ไม่เย็นเกียร์เนี่ยก็เข้าแบบวืดบ้างไม่วืดบ้างเร่งเนี่ยไม่ค่อยจะไปเท่าไหร่พอมาถึงที่บ้านแฟนก็เอาหมาที่มาด้วยเนี่ยลงไว้ที่บ้านก่อนทีแรกว่ากะว่าจะเอารถคันนี้มาใช้ตามปกติแต่ดูเหมือนกับว่ารถคันนี้เนี่ยมันน่าจะไม่สมบูรณ์ครับคือถ้ามาใช้เนี่ยมันน่าจะพังสักวันหนึ่งแน่นอนก็เลยคุยกับแฟนว่างั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าไม่เอารถคันนี้มาใช้แล้วเดี๋ยวขับกลับไปคืนที่บ้านแม่เหมือนเดิมดีกว่าก็บอกแฟนครับว่าให้เธอนั้นช่วยนั่งเป็นเพื่อนหน่อยเพราะว่าไม่อยากที่จะขับกลับไปคนเดียวแล้ว ในระหว่างที่ขับออกมาจากสมุทรปราการพอถึงตำแหน่งเดิมเลยครับตรงแถวบางกะปิช่วงเวลานั้นเนี่ยเป็นช่วงเวลาค่ำๆแฟนเนี่ยก็เหมือนกับว่าจะมีปฏิกิริยาแปลกๆเธอทำแบบทำจมูกแบบฟึดฟัดฟึดฟัดเหมือนกับจะเหม็นกลิ่นอะไรบางอย่าง ตัวของเขานั้นก็เลยพูดว่า อย่าพูดอะไรนะรู้แล้วแหละว่าเธอได้กลิ่นอะไร ทั้งสองคนเนี่ยพากันนั่งรถขับไปเงียบๆอย่างนั้นไม่คุยกันพอพ้นจากแถวบางกะปิไปเนี่ยทั้งสองคนเนี่ยถึงกับถอนหายใจแล้วก็พูดว่าเฮ้อ พูดพร้อมกันเลยครับว่าเมื่อกี้เนี่ยได้กลิ่นใช่ไหม ก็มีการคุยกันครับว่าเมื่อกี้เราคงจะได้กลิ่นจากข้างนอกแหละมั้งแต่ทำไมมันเหม็นนานขนาดนี้รู้สึกอึดอัดมากๆเหมือนกับว่าเรานั้น ไม่ได้อยู่ด้วยกันสองคน พอเลี้ยวซ้ายเข้ามาในแฟลตครับก็ถึงกับตกใจเลยเมื่อเห็นว่าแม่นั้นนั่งรออยู่แล้วแกเนี่ยรีบเดินมาหาที่รถทันทีแล้วก็ถามว่ารถมันเป็นอะไรทำไมมันเสียงดังแบบนี้แม่ก็บอกว่าให้จอดรถก่อนแล้วลงมาคุยกัน พอจอดรถเสร็จครับตัวเขากับแฟนก็เดินตามแม่ขึ้นไปพอขึ้นไปบนห้องตัวเขากับแฟนเนี่ยก็เล่าเรื่องราวนี้ให้กับแม่ฟังครับเล่าไปเนี่ยก็ร้องไห้ไปบอกว่าแม่หนูไม่เอาแล้วแม่ขายมันเถอะอย่าไปเสียดายเลยพ่อเขาตายไปแล้วนะแม่ขายเถอะนะแม่หนูกลัว แม่ก็บอกว่างั้นเอาอย่างนี้พรุ่งนี้เอาไปขายเลย เขาเองเนี่ยก็บอกว่าแล้วจะมีใครซื้อหรอแม่แม่ก็บอกว่ายังไงก็ต้องลองดูก็ลองไปขายดูก่อนจะได้รู้ว่ามีคนซื้อไม่ซื้อ ปรากฏว่าเช้าอีกวันหนึ่งครับตัวของเขาเนี่ยก็จะเอารถคันนี้แหละไปขายบอกกับแม่ไว้เลยครับว่าแม่ถ้าได้10,000 20,000เนี่ยก็เอาแม่ก็ตกลงครับเขาเองก็ขับรถคันนี้แหละครับไปที่เต็นท์รถเต็นท์หนึ่งแถวๆเซ็นทรัลรามอินทราพอขับไปถึงเนี่ยก็จอดตรงที่เขาเขียนว่าขายรถจอดตรงนี้ก็จอดเสร็จปุ๊บก็มีคนมาตีราคาให้ทันทีเขาก็เดินดูไปเดินดูมาครับก็ถามว่าน้องน้องไม่สนใจคันนี้เทิร์นเอาคันใหม่เหรอพี่ให้ราคาเธอสูงๆเลยนะเขาเองเนี่ยก็ตัดสินใจครับว่าเอาไงดีถ้าพี่ให้ราคาสูงเนี่ยก็น่า turn อยู่ก็บอกพี่เขาว่าพี่ผมขอเดินดูรถรอบเต็นท์พี่ก่อนได้ไหม ก็เดินดูไปเดินดูมาครับตัดสินใจว่าจะ turn รถคันนี้นี่แหละแล้วก็บอกแม่ครับว่าแม่ ผมตัดสินใจ turn นะผมไม่ขายอย่างน้อยก็มีรถเอาไว้ใช้งานในบ้านหน่อยสรุปเต็นท์นี้ครับตีราคา turn ให้เป็นเงินดาวประมาณ 50,000 ครับเจ้าของเต็นท์ก็บอกว่าเอารถคันเก่ากลับไปใช้ก่อนนะเดี๋ยวถ้าเรื่องผ่านแล้วเนี่ยค่อยมาเปลี่ยนเป็นคันใหม่ แต่ปรากฏว่าเขาเนี่ยยื่นเรื่องไฟแนนซ์อะไรไม่ผ่านครับสุดท้ายเจ้าของอู่เนี่ยเขารับซื้อแค่ 35,000 ครับกับรถคันเก่าของพ่อ พอผ่านไปอีกวันวันที่จะเอารถคันนี้เนี่ยไปส่งให้ที่เต็นท์ปรากฏว่ารถของพ่อนั้นสตาร์ทไม่ติดครับทำอย่างไรก็ไม่ติดครับเขาคิดในใจว่าสงสัยพ่อจะไม่อยากให้ขายอย่างแน่นอน แม่ก็เลยโทรเรียกช่างที่อู่เลยให้มาซ่อมให้หน่อยเขาบอกว่าฟิวส์ขาดพี่แล้วก็เปลี่ยนฟิวส์ใหม่ พอเปลี่ยนฟิวส์ใหม่อะไรเสร็จเรียบร้อยปุ๊บลองสตาร์ทดู ปรากฏว่าก็ไม่ติดเหมือนเดิมครับจนช่างเนี่ยถามว่าพี่จะรีบไปไหนกันหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะลากไปซ่อมที่อู่ให้เลย เขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะรถคันนี้ไปขายพี่พี่รีบซ่อมให้หน่อยนะ ช่างเนี่ยถึงกับหัวเราะเลยครับ แล้วก็บอกว่าเอ็งจะเอาไปขายเอ็งจุดธูปบอกพ่อเอ็งก่อนดี หลังจากนั้นทุกคนเนี่ยก็ยังงงๆกันครับว่าน้าคนนี้พูดอะไรหลังจากนั้นเขาก็จุดธูปบอกพ่อครับว่าพ่อผมขอขายรถพ่อนะพ่อไม่ต้องเป็นห่วงนะรถคันนี้อาที่เป็นช่างเนี่ยครับเขาก็ถามว่าเอ็งจะขายจริงๆใช่ไหมเนี่ยตัดสินใจแล้วนะว่าจะขายเนี่ยอาเนี่ยจะเล่าให้ฟังอย่างนี้ คือตอนรถคันนี้ที่จอดอยู่ที่อู่เนี่ยตอนที่อากำลังซ่อมให้เองนั่นแหละ เด็กในอู่เนี่ยมันเห็นว่า มีผู้ชายใส่ชุดทหารสีขาวเดินวนไปวนมารอบรถ จนไม่มีใครกล้าซ่อมเลยให้ใครไปรื้อรถเนี่ยมันก็ไม่มีใครกล้าแล้วพ่อของเองเนี่ยยังมาเข้าฝันอาบอกอีกว่า หยุด เองซ่อมรถให้เสร็จไวๆนะ ลูกจะใช้รถ จนแกเนี่ยต้องลากรถออกจากอู่ไปไว้ให้ไกลๆหน่อยเพราะว่าลูกน้องในอู่เนี่ยต่างพากันกลัวกันหมดเลยพอหลังจากที่อาเนี่ยเล่าให้ฟังครับอาก็เดินมาตบที่รถประมาณ 2-3 ครั้งแล้วก็พูดว่าเอ้ยให้หลานมันขายไปเถอะพี่หลานจะได้มีรถดีๆไว้ใช้ และหลังจากนั้นครับเหมือนกับเป็นปาฏิหาริย์เลยเพราะจู่ๆรถคันนี้ก็กลับมาสตาร์ทติดอีกครั้งหนึ่งครับมันเป็นอะไรที่เหลือเชื่อมากๆอาบอกว่าไปเถอะไปโชคดีแล้วแหละเอ็งเอารถไปขายเถอะหลังจากนั้นครับตัวของเขาเนี่ยก็ขับรถของพ่อเนี่ยครับไปที่เต็นท์ทันทีพอไปถึงที่เต็นท์ก็มีผู้ชายมายืนรอรับรถครับเขาก็จะเอาขึ้นเทรลเลอร์เนี่ยไปยังสระบุรีเขาบอกว่ารถเก่าเนี่ยพี่ต้องเอาไปขายต่างจังหวัดชายคนนั้นเนี่ยก็เดินมารอบๆรถแล้วก็เคาะนู่นเคาะนี่แกะนู่นแกะนี่แล้วก็คุยกับเจ้าของเต็นท์กันสักพักใหญ่เลยครับแม่เนี่ยก็นั่งบ่นพึมพำพึมพำข้างๆสักพัก พี่ชายคนหนึ่งครับแกก็เดินมาบอกว่าผมไม่กล้ารับรถคันนี้อะพี่ผมกลัว มันเหมือนกับคว่ำมาเลย ตัวของเขาเองเนี่ยก็บอกว่างั้นไม่เป็นไรครับ งั้นเดี๋ยวผมเอารถกลับก็ได้ผมคงไม่มีเงินดาว 50,000 สรุปแล้วก็คือเขานั้นไม่เอาคันใหม่ พี่เจ้าของเต็นท์เนี่ยก็บอกว่าลูกค้าตีเธอนะเอาไง สรุปพี่ผู้ชายคนนั้นที่มาเดินเคาะรถอยู่ที่จะเอารถขึ้นเทรลเลอร์ไปสระบุรีเนี่ยบอกว่างั้นเอาอย่างนี้ ผมให้ 40,000 เลยผมตกลงแต่อีก 10,000 นึงเนี่ยน้องต้องไปหายืมมาเองนะพี่เจ้าของเต็นท์เนี่ยก็ใจดีมากๆครับพี่เจ้าของเต็นท์บอกว่าเอาอย่างนี้เองไปหามาแค่ 3,000 พอแล้วเดี๋ยวอีก 7,000 เนี่ยผ่อนเอากับเขาก็ตกลงตามนั้นครับและสุดท้ายพี่ผู้ชายคนหนึ่งที่ไม่ใช่เจ้าของเต็นท์เนี่ยที่เขามาเดินเคาะรถดูจะเอารถไปสระบุรีนั้นเขาก็เดินมาบอกตัวของเขาครับว่า น้องมานี่หน่อยดิน้องช่วยบอกรถให้หน่อยนะว่าให้ไปกับพี่หน่อย เขาเองเนี่ยก็งงๆครับว่าพี่พูดอะไรแต่ก็เดินไปทำเหมือนที่พี่เขาบอกครับนั่นก็คือเดินไปที่รถครับแล้วก็บอกว่า พ่อไม่ต้องห่วงนะไปกับพี่เขาซึ่งหลังจากนั้นรถของพ่อเขาก็ถูกยกขึ้นเทรลเลอร์แล้วก็ขับออกไปจากเต็นท์ครับปัจจุบันเนี่ยเขาไม่รู้เหมือนกันครับว่ารถคันนี้นั้นอยู่ที่ไหนแล้ว ถ้าจำไม่ผิดนะครับเขาบอกว่าทะเบียนรถของพ่อเขาเนี่ย ลงท้ายด้วย4761ครับแต่อักษรตัวหน้า2ตัวเนี่ยผมขอไม่บอกนะครับบอกแค่4ตัวหลังก็พอเป็นอย่างไรบ้างครับกับเรื่องราวความสยองขวัญในวันนี้ใครจะไปคิดล่ะครับว่ารถของพ่อที่รักที่ห่วงนั้นจะทำให้เกิดเรื่องราวแปลกๆมีเรื่องราวหลอนๆเกิดขึ้นได้ขนาดนี้ใครที่โชคดีได้รถคันนี้ไปก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับสำหรับก่อนจากกันไปในวันนี้ถ้าคุณชอบเรื่องผีเรื่องราวสยองขวัญ เรา คือพวกเดียวกันครับก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปหลอนถัดไป สำหรับวันนี้โชคดีแล้วครับสวัสดีครับ
Tilly, tilly, bom, can you hear him closing in? Hiding around the corner, staring right at you.